สวัสดีค่ะ ทิพย์กลับมาพบกับเพื่อนๆแล้ว
เป็นลูกชาวนา พ่อแม่เพิ่นพาให้นาแต่น้อย
อ้าวปลุกเด็กน้อยในตัวของเราขึ้นมานะคะเพื่อนๆ
ตกมาปีนี้มันแรงแค่น้าน้ำฝนน้ำบอกก็บอกพอ
พอใส่หน้า
ให้จังไหนว่า ผมสั่งกู จำเพลงกูตอนเรียนอนุบาล
อ้าวใครรู้ตัวนะคะว่ามีเด็กน้อยในตัวอยู่นะคะจงลุกและปลุกเขาให้ตื่นนะคะเพราะอะไรคะเพราะเขาจะมีแต่อารมณ์เบิกบานสนุกสนานเฮฮานะคะแล้วเขาจะดึงดูดพลังงานดีๆให้กับคุณ ให้หน้า
โกงนะโกงนะโกง
ให้ส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกให้ส่งคอยเปียก
เปียก เปียกฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมา
ให้หน้าตู้ห้อง เห็นไหมสร้างอารมณ์แห่งความสุขให้กับตัวเองได้นะคะทุกๆวันง่ายๆเนาะ
เสื้อหอยเปียกหอยเปียกหอยเปียก จำเพลงกูตอน
ตอนเรียนอนุบาล กาย
ที่เคยร้องเป็นเต้นโชว์ ประมาณฝนฟ้า ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าโกงหน้าโกงหน้าโกง
ไม่ต้องคิดเยอะนะคะเนาะทำทุกอย่างแบบง่ายๆสบายๆเอาความสุขแลกเข้าไว้เนาะแล้วเราจะทำทุกอย่างไปด้วยความสุขจริงๆนะคะ
ลงมา
ให้
หน้าโกงหน้าโกงหน้าโกง
ให้ส่งใครเปียกส่งใครเปียกส่งใครเปียก
เสื้อหอยเปียกหอยเปียกหอยเปียก
สวัสดีค่ะคุณโนะคะ คุณแก้วนิพนธ์นะคะ สวัสดีค่ะ สนุกไปกระทิบก่อนนะคะ บอกแล้วนะคะว่าดึงเด็กน้อย5 ขวบในตัวออกมา เรามีเด็กน้อยในตัวนะคะ อยู่ทุกคนเนาะดึงเขาออกมาเพราะอะไรคะเพราะเด็กสนุกสนานเบิกบานเฮฮาเขาจะไม่คิดเยอะ เขาจะไม่มีตรรกะในการใช้ชีวิต เขาจะไม่ทุกข์เขาจะไม่เครียดฝันของเขายิ่งใหญ่เสมอนะคะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่ดึงเอาสิ่งเหล่านี้ออกมาได้นะทิพย์เชื่อว่าคุณจะเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่มีความสุขทุกๆ ครั้งเลยที่คุณลุกขึ้นมาทำอะไรนะคะ <laughs> อ้าว จักรวาลจัดสรรแค่นี้นะคะ โอเคไม่เป็นไรเนาะ เขาจัดสรรให้เราแค่นี้เราก็สนุกแค่นี้นะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ ทิพย์น้ำทิพย์ราชประสิทธิ์นะคะ วันนี้กลับมาพบกับเพื่อนๆนะคะ พร้อมเอาความสนุกสนานเบิกบานเฮฮาเอามาฝากให้กันทุกๆวันนะคะ เพราะอะไรคะ เพราะทิพย์กำลังปล่อยคลื่นแห่งความสุขเห็นไหม ทิพย์พาเพื่อนๆยิ้มสนุกสนานเบิกบานเฮฮานะคะ เพราะทิพย์ต้องการส่งนะคะคลื่นแบบนี้ให้กับเพื่อนๆและในขณะเดียวกันทิพย์ก็อยากจะรับเช่นเดียวกันนะคะ ทิพย์เชื่อว่าอย่างน้อยเนาะ เวลาใครมาเจอทิพย์อะอย่างน้อยคุณต้องได้ความสนุกสนานเบิกบานไปแม้มันเป็นช่วงเวลาสั้นๆ นะมันเป็นช่วงเวลาสั้นๆแต่เชื่อว่ามันจะทำให้คุณน่ะรู้สึกดีเพราะหลายๆคนไม่เคยยิ้มให้ตัวเองไม่เคยสนุกสนานเฮฮาไม่เคยเบิกบานเมื่อก่อนทิพย์ก็เป็นคนแบบนั้นเนาะเป็นคนหนึ่งที่จริงจังกันในการใช้ชีวิตมากเพราะทิพย์เป็นเด็กบ้านนอกเรามีความฝันอยากจะมีอนาคตที่ดีเวลาทิพย์มาทำงานเนาะ เลยเขาเรียกอะไรอะไม่แตกแถวไม่แตกแถวไม่วอกแวกเพราะอะไรคะเพราะอยากจะมีชีวิตที่มันดีไม่ไปเที่ยวนะไม่ไปเที่ยวไม่ไปกินไม่ไปเล่นอะไรกับคนอื่นเขาเลยเพราะเรามีความรู้สึกว่าเงินที่เราหามาได้เนาะเรามีความฝันของเราน่ะเรามีความฝันของเราเราอยากจะทำตามความฝันของเราเราเลยไม่เอาเงินเอารายได้ที่เราเนี่ยหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงเนี่ยไปละลายกับสิ่งเหล่านี้นะคะเรารู้สึกเฮ้ยเราเสียดายเราหามาได้เนาะเราต้องใช้ให้มันเป็นประโยชน์เวลาใช้ชีวิตมันก็เลยเหมือนแบบจะว่าจริงจังจนไม่ผ่อนคลายไหมก็ไม่ใช่เพราะการผ่อนคลายของแต่ละคนเนาะมันออกมาในรูปแบบไม่เหมือนกันอย่างตัวทิพย์เองโอเคไม่ได้ไปกินไปเที่ยวไปเล่นเหมือนคนอื่นนะคะสวัสดีค่ะโค้ชพัฒนะคะแต่ทิพย์เนาะชอบเขาเรียกอะไรอ่านนิยาย <laughs> นะจะเป็นคนที่อ่านนิยายเนาะเราก็จะให้รางวัลชีวิตเราว่าเดือนนึงไปซื้อสักหนึ่งครั้งการซื้อของทิพย์เนาะทิพย์ไม่ได้ซื้อแพงนะทิพย์ซื้อนิยายที่เป็นมือสองนะลดราคาเล่มละ30 บาท40 บาท20 บาทแล้วแต่เนาะเราก็จะแบบมี limit ให้กับตัวเองด้วยนะคะว่าให้ตัวเองได้แค่ไหนนะคะนั่นคือความสุขในรูปแบบของแต่ละคนบางทีก็ชอบถักกระเป๋านะเห็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้แหละเนาะชอบถักกระเป๋านะคะถักกระเป๋าแบบกระเป๋าสะพายอะไรเงี้ยที่เป็นแบบไหมพรมเป็นตุ๊กตาเป็นตัวเล็กๆตัวน้อยๆอะไรเงี้ยเนาะชอบแบบเขาเรียกอะไรชอบมีคนบอกว่าหน้าแบบนี้ทำได้ด้วยเหรอ นะเพราะอะไรคะเพราะบอกแล้วว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะจริงจังกับชีวิตเวลาหลายๆคนมองเห็นทิพย์เนาะเขาจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราอ่ะเป็นคนที่เหมือนเครียดนะเคร่งขรึมโตกว่าวัยหลักเขาเลยไม่คิดอะไรนะเหมือนว่าเราเนี่ยมีมุมนี้ด้วยนอกจากเพื่อนสนิทอ่ะเขาจะรู้ว่าจริงๆแล้วเราก็เป็นคนหนึ่งที่แบบ เฮฮาไปได้ทุกสถานที่เหมือนกันเนาะแต่แค่เราเนี่ยไม่ได้ไปก็แค่นั้นเองวันนี้เวลาที่ลุกขึ้นมาเอ้ยเต้นสนุกสนานเบิกบานเฮฮาเนาะถ้าเกิดเมื่อก่อนนะเพื่อนๆเก่าๆอ่ะเขาก็จะไม่ค่อยเขาเรียกนะเหมือนไม่เชื่อสายตาไม่เชื่อสายตาเพราะอะไรเพราะไม่เคยเห็นมุมนี้พอบางคนมาเห็นก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยทิพย์มึงทำอะไรวะมึงเป็นอะไรมึง <laughs> อะไรนะเพื่อนลืมกินยาเขย่าขวดไหมคุณเคยเจอแบบนี้ไหมคะนะ ใช่เลยค่ะ <laughs> เหลือไว้26ใช่ไหมคะนะเนาะเนี่ยแหละค่ะมันเป็นการที่แบบแต่ละคนจะแบ่งเขาเรียกอะไรจะจัดสรรเวลาให้ตัวเองนะหาความสุขได้แบบไหนนะคุณลองลุกขึ้นทำอะไรดูที่แบบมันอาจจะไม่ใช่ตัวตนของเราก็ได้ลุกขึ้นมาสนุกสนานเบิกบานเฮฮาบ้างก็ได้บอกแล้วว่าเอาเด็กน้อย5ขวบมาเมื่อตอนเด็กๆเห็นไหมเวลาเราเด็กๆเราเคยคิดอะไรไหมไม่คิดเลยอยากจะเล่นอยากสนุกสนานเบิกบานเฮฮาบางคนเป็นไงเล่นจนหลับเนาะบางคนเล่นจนลืมกินข้าวทั้งๆที่แบบเขาเรียกนะขนมไม่แตะเลยเพราะมัวห่วงเล่นเนี่ยแหละเพราะว่าความเป็นเด็กนะ ไม่คิดเยอะแต่เราพอโตขึ้นมาเป็นไงคะตรรกะในการใช้ชีวิตเยอะใครชวนทำอะไรก็โอ้โหมีเหตุผลไปหมดสวัสดีค่ะโค้ชยุพิน สวัสดีค่ะแม่ดาลีไม่น่าเชื่อจะมีโมเมนต์นี้ใช่แล้วเนาะทิปบอกเลยถ้าใครเห็นทิปก่อนหน้านี้นะจะบอกเลยว่าพอมาเห็นลุคนี้โอ้โหมันไม่ใช่มันคนละเรื่องกันเลยนะเพราะอะไรเมื่อก่อนทิปบอกเลยว่าทิปเป็นคนที่ไม่ค่อยยิ้มแย้มแบบกับคนที่ไม่รู้จักนะทิปไม่คุยเลยทิปบอกเลยถ้าไม่ได้รู้จักไม่ได้สนิทด้วยเนี่ยคือทิปเงียบเงียบอย่างเดียวจนคนอื่นก็ไม่กล้าที่จะทักทิปเหมือนกันนะแต่พอเราผันตัวเองมาในรูปแบบนี้เอาตัวเองออกหน้าสื่อแบบนี้ทิปก็ต้องปรับลุคตัวเองเหมือนกันปรับนิสัยตัวเองให้ตัวเองยิ้มแย้มขึ้นพูดไปยิ้มไปจนสุดท้ายมันติดเป็นนิสัยนะคะมันติดเป็นนิสัยไปเองเพราะอะไรคะเพราะในโลกออนไลน์กลุ่มกัลยาณมิตรที่เราเจอแต่คนที่ส่งพลังงานดีๆแล้วทำไมเราจะต้องส่งเรื่องราวที่มันไม่ดีเรื่องราวลบๆหรืออากัปกิริยาท่าทางของเราที่มันไม่ดีให้คนอื่นเห็นด้วยจริงไหมเพราะฉะนั้นเนาะพอเรามารู้ตรงนี้เอ้าอยากได้สิ่งดีก็ต้องแบ่งปันสิ่งดีสวัสดีค่ะโค้ชดาลี่นะคะเนาะเราก็ต้องแบ่งปันสิ่งดีให้กับผู้คนเนี่ยเพราะทิพย์ก็เป็นคนหนึ่งที่ทิพย์ต้องปรับตัวเองเหมือนกันนะ ถามว่าอายไหมแรกๆมันก็อายใครไม่เคยทำจะลุกมาเต้นมาเบิกบานมาคุยยังไม่ใช่แต่เราจะเริ่มใส่ความรู้สึกบางอย่างคำพูดบางอย่างให้กับตัวเอง <laughs> ใช่ยิ่งยิ้มยิ่งดูน่ารักเพราะอะไรคะมันดูทำให้เรามีเสน่ห์โดยปริยายมันทำให้คนที่พบเห็นเราเฮ้ยรู้สึกว่าคนนี้หน้าเขาเรียกอะไรอ่ะมันมีพลังบางอย่างที่มันสื่อออกไปไงเพราะอะไรคะเพราะที่ทำให้มันเป็นธรรมชาติมันไม่ได้ฝืนความรู้สึกเพราะมันเป็นสิ่งที่แบบว่าเราทำบ่อยๆบ่อยๆจนเราเกิดความเคยชินแล้วสิ่งที่เราแสดงออกมามันคือธรรมชาติเมื่อทุกคนมาเห็นทิปคุณจะรู้สึกว่าเอ้ยเนี่ยมันคือตัวตนของทิปจริงไหมเขาจะรับรู้ในสิ่งแบบนี้โดยปริยายเขาจะไม่ได้รู้สึกว่าเอ้ยคนเนี้ย แกล้งทำนะคนเนี้ยแบบประมาณว่ากำลังเฟกอยู่เงี้ยไม่ใช่เนาะแต่มันเป็นสิ่งที่ที่เราสื่อออกไปจริงๆแน่นอนว่าเมื่อเราทำแบบนี้บ่อยๆเนาะเขาเรียกอะไรพลังงานในตัวเรามันจะเกิดแล้วทิพย์เชื่อว่าเมื่อเราสื่อสารอะไรออกไปอ่ะมันจะเป็นพลังด้านบวกๆที่ไปดึงเอาคนเหล่านี้เข้ามาหาเราเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนาะวันนี้เนาะลองเอาเขาเรียกอะไรเอาความสนุกสนานเบิกบานออกมาไม่เกี่ยวกับอายุนะที่บอกไว้ก่อนนะคะไม่เกี่ยวกับอายุบอกแล้วว่าทุกคนมีความเป็นเด็กอยู่ในตัวทุกคน แค่วันนี้ในเขาเรียกอะไรเราแสดงออกในจุดในสถานที่ในสถานการณ์ที่มันเหมาะสมอย่างวันนี้ทิพย์อยู่ที่บ้าน <laughs> ทิพย์อยู่ที่บ้านทิพย์อยู่หน้ากล้องทิพย์อยู่ในช่องของตัวเองทิพย์จะทำอะไรก็ได้จริงไหมคะเพราะนี่มันคือที่ที่ของเรา เรารู้ต่างหากว่าวันนี้เราเจตนาเราเจตนาออกมาแบ่งปันอะไรวันนี้ทำไมใครเข้ามาเจอเราอ่ะเราจะต้องเอาเขาเรียกอะไรเอาสิ่งไม่ดีให้เขาเห็นด้วยไม่ได้เนาะใครเข้ามาในช่องเรานอกจากได้กำลังใจดีๆอาจจะมีสาระความรู้ธุรกิจแง่คิดดีๆอย่างน้อยความสนุกสนานเบิกบานให้เขาเนี่ยรับรู้ได้ว่าเฮ้ยเราเป็นคนหนึ่งที่จะสามารถเป็นเพื่อนกับเขาได้ ในช่วงเวลาที่เขามาเจอเราได้อย่างนี้ต่างหากสิ่งที่เราต้องการจะสื่อออกไปเนาะบอกแล้วว่าไม่เกี่ยวกับอายุนะคะอย่าคิดเยอะอย่าไปคิดว่าเอ้ยวันนี้ฉันทำงานอะไรอยู่ฉันนะนู่นนี่นั่นเนี่ยแสดงว่าคุณกำลังมีตรรกะนะคะกำลังมีตรรกะในการทำถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่กล้าที่จะก้าวเข้ามาในโลกออนไลน์คุณสามารถทำได้เต็มที่ค่ะคุณจะทำอะไรก็ได้ เพราะเรารู้แล้วว่าเฮ้ยสิ่งที่เราตั้งใจมาทำคือมันเป็นพลังงานบวกๆจริงไหมเราไม่ได้แบบว่าเฮ้ยมาด่าทอใครมานินทาใครเอาใครมาแบบทำให้เสียหายไม่ใช่แต่สิ่งที่เราทำคือเรากำลังแบ่งปันสิ่งดีๆเพราะฉะนั้นเนาะอย่าคิดเยอะนะคะในการใช้ชีวิตและสิ่งที่ทิพย์กำลังจะบอกนี้มันก็เชื่อมโยงไปถึงการใช้ชีวิตเราในประจำวันด้วยเหมือนกันเพราะหลายๆคนทิพย์เชื่อว่าเขาเรียกอะไรตั้งแต่เราจำความมาได้ใช้ชีวิตกันมาได้เนาะเราเจอเหตุการณ์สถานการณ์เยอะแยะที่มันสะสมบ่มเพาะแต่ความคิดลบๆอารมณ์ลบๆมาเยอะมากจริงไหมจนทำให้เราเนี่ย พอโตขึ้นมาคิดจะทำอะไรโอ้ยกลัวคนนั้นจะว่ากลัวคนนี้จะดูถูกกลัวทำแล้วไม่สำเร็จกลัวจะเจ๊งนู่นนี่นั่นสารพัดเพราะอะไรคะเพราะเนี่ยแหละไอ้อารมณ์ลบๆที่เราเนี่ยคิดไว้นะคะสวัสดีค่ะโค้ชพี่ยนต์ขอบคุณนะคะทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันเนาะเนี่ยแหละค่ะเพราะอารมณ์ลบๆเราเนี่ยที่เราบ่มเพาะกันมานะคะเพราะฉะนั้นวันนี้คุณเคยสังเกตไหมเวลาเราใช้ชีวิตเนาะมันจะทำให้เราเนี่ยเริ่มมีตรรกะไงอย่างที่บอกเฮ้ยจะทำดีไหมใครจะว่าเฮ้ยคนนั้นเฮ้ยอย่างนี้อย่างเงี้ยเยอะอย่างตัวทิพย์เองเนี่ยทิพย์ออกมาไลฟ์แบบเนี้ยมีไหมมีค่ะไม่ใช่ว่าไม่มีมีเพื่อนบางคนก็เฮ้ยทำอะไรวะนู่นนี่นั่นบางคนก็เลิกทำเหอะ มันไม่ใช่ตัวมึงเลยเห็นไหมคนเขาก็จะมีความคิดหลากหลายแต่วันนี้ที่บอกว่าไม่ ที่ฉันทำเนี่ยฉันรู้ว่าฉันมีจุดประสงค์อะไรมีเป้าหมายอะไรและสิ่งที่เราทำอยู่ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนั่นคือสิ่งที่ทิพย์ให้เหตุผลกับตัวเองแล้วก็ลุกออกมาทำแรกๆมันเคอะเขินอย่างที่ทิพย์บอกเพราะว่ามันเป็นสิ่งแปลกใหม่ที่ทิพย์ไม่เคยทำพอทำไปเป็นไงคะเต้นสนุกสนานเบิกบานเฮฮาเนาะเราก็เป็นในเขาเรียกในรูปแบบของเราอะฝืนไหมไม่ได้ฝืนนะเพราะคุณจะสังเกตไหมว่าเวลาทำอะเฮ้ยเราจะมีความสุขนะมีความสุขในการทำทำไม เขาเรียกอะไรอะออกมาไลฟ์นานแล้ว เรายังไม่ได้สำเร็จเท่าที่ควรแต่ทำไมยังไม่เลิกก็เพราะว่ามันมีความสุขในการออกมาแบ่งปันไง เราไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครแต่ทุกๆครั้งที่เราได้ฟังคำขอบคุณของใครบางคนว่าเฮ้ยทิพย์ขอบคุณนะที่แบบว่าแบ่งปันสิ่งดีๆให้ทิพย์ขอบคุณนะที่ส่งกำลังใจดีๆให้ทิพย์ขอบคุณนะที่ส่งข้อคิดดีๆให้ อย่างเงี้ยเวลาคุณได้ยินแบบเนี้ยคุณเคยเก็บค่าพลังงานเหล่านี้ให้กับตัวเองไหม หลายๆคนฟังตรงนี้เยอะมากแต่พอมีคนนึงมาว่ากลับไปฟังคนคนนั้นกลับไม่ฟังสิ่งที่ให้กำลังใจสิ่งที่เขาชื่นชมคุณเห็นไหมอันนั้นแสดงว่าคุณเลือกเก็บพลังงานด้านผิดๆไปแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้เนาะเอาใหม่ <laughs> เอาใหม่ค่ะปลุกพลังนะคะ ความเป็นเด็กในตัวของคุณขึ้นมาเพราะบอกแล้วเด็กไม่มีความเครียดกังวลเด็กมีพลังงานเต็มเปี่ยมนะเล่นไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อยเด็กไม่มีตรรกะเด็กมีความฝันที่ใหญ่มากทุกความฝันสำหรับเขามันเป็นไปได้ทั้งหมดเลย จริงไหม ตอนเล็กๆเป็นไงคะโตขึ้นอยากเป็นอะไรคะอยากเป็นนักบินอวกาศค่ะรู้ไหมคะว่านักบินอวกาศเนี่ยเขาต้องมีหน้าที่อะไรเรียนอะไรต้องใช้เขาเรียกอะไรความสามารถส่วนตัวขนาดไหนต้องฝึกฝนด้านไหนเด็กรู้ไหมคะเด็กไม่รู้สวัสดีค่ะพี่ออมจริงไหมเด็กไม่ได้รู้แต่เพราะอะไรคะเพราะความฝันของเขายิ่งใหญ่ บอกแล้ววันนี้นะคะดึงเอาตัวเรียกอะไรความเป็นเด็กของเราออกมาให้มันเยอะที่สุดแล้วคุณจะเห็นว่าไอสิ่งที่คุณเคยคิดความเป็นไปไม่ได้เหตุผลต่างๆนานามันจะค่อยตัดออกไปออกไปออกไปเพราะอะไรคะเพราะคุณจะทำทุกอย่างเริ่มต้นด้วยความสุขนะคะความฝันของคุณมันจะยิ่งชัดเจนชัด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 มากขึ้นแล้วทุกอย่างเนี่ยมันจะเริ่มหายไป และมันจะหายไปอย่างเต็มที่เลยคือเมื่อเราลงมือทำสิ่งนั้นนะคะไม่ใช่คิดอย่างเดียวไม่ใช่แค่พูดอย่างเดียวแต่มันจะเกิดจริงได้คือต้องลงมือทำนะคะนะเหมือนอย่างวันนี้ทิปเขาเรียกอะไรนะทิปขึ้นหัวข้อไว้ว่า เขาเรียกอะไรนะชนะนะอย่าไปเอาชนะคนอื่นนะอย่าไปห่วงที่จะชนะคนอื่นเพราะหลายๆคนเวลาลุกขึ้นมาทำอะไรคุณสังเกตไหมคะ เนี่ย ต้องได้ดีกว่าคนนั้นฉันต้องแบบเด่นกว่าคนนี้ฉันต้องเป็นที่หนึ่งนั่นคือคุณกำลังมีความรู้สึกอยากจะเอาชนะคนอื่นอยากจะเด่นอยากจะเป็นเขาเรียกต้องเป็นที่หนึ่งเหมือนกับว่าเขาเรียกอะไรอะถ้าเกิดคุณไม่ได้อย่างที่คุณตั้งใจหรือคุณไม่เป็นอย่างที่คุณปรารถนาแบบนี้นะคุณจะรู้สึกแบบ เขาเรียกอะไรอะ มันจะเป็นอารมณ์ด้านลบที่แบบว่า ดึงดูดเรื่องราวที่มันไม่ดีให้คุณ จริงไหมการเอาชนะคนอื่นอย่างเงี้ยมันเป็นคือเขาเรียกอะไรอ่ะมันไม่ใช่พลังงานที่แบบว่าเฮ้ยฉันต้องทำให้ได้ ถ้าเกิดว่าเลิกตีเขาเรียกอะไรตีไปทางด้านบวกมันจะทำให้เรามีแรงฮึกเหิมว่าเฮ้ยเราจะต้องแบบว่า เขาเรียกอะไรดีทิพย์จะอธิบายไงให้เข้าใจดีเขาเรียกไงถ้ามันเป็นพลังงานด้านบวกในการที่เราเนี่ยอยากจะเอาชนะคนอื่นเนาะมันเหมือนมันแฝงอะจริงไหมถ้าในเริ่มต้นอะเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันต้องทำให้ได้ฉันต้องเพิ่มทักษะตัวเองฉันต้องเรียนรู้ฉันต้องฝึกฝนสิ่งเหล่านั้นให้ได้จนฉันสามารถทำได้แล้วแบบว่าลุกขึ้นมาเด่นได้แต่ถ้ามันหลุดจุดนี้ไปปุ๊บมันจะกลายเป็นคุณเนี่ยมีความทะเยอทะยานอยากจะเอาชนะคนอื่นอยู่ตลอดเวลาเคยสังเกตตัวเองไหม ถ้าเราหลุดจากตรงนี้ไปนะ นั่นน่ะคือสิ่งที่เราต้องควบคุมแล้วเพราะอะไรคะเพราะวันนี้หลายๆคนน่ะ อยากจะสำเร็จในขณะเดียวกันไปมองคนอื่นอิจฉาความอิจฉาเขาทำไมคนนี้มันเก่งกว่าเราวะทำไมมันถึงนู่นนี่นั่นนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอารมณ์ที่มันไม่ได้นำพาให้เราเนี่ยไปหาจุดเป้าหมายโดยอย่างแท้จริงเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มรู้สึกอารมณ์แบบนี้แล้วเราไปไม่ถึงสุดท้ายเราไปไงเราจะถอยกลับมาเองจริงไหมสวัสดีค่ะ พี่ขวัญพัฒน์นะคะพี่ขวัญพัฒน์ <laughs> นะคะนะเพราะฉะนั้นเนาะวันนี้เราเนาะไม่ต้องชนะใครไม่ต้องไปเอาชนะใครชนะใจตัวเองให้ได้ก่อนนะชนะใจในการที่เอาวันนี้รู้แล้วอยากจะทำอะไรลุกเข้ามาขึ้นมาเรียนรู้สิ่งนั้นมันอาจจะยากนะมันอาจจะยากมันอาจจะเป็นสิ่งใหม่ถูกไหมเราเนี่ยต้องชนะใจตัวเองให้ได้ก่อนสวัสดีค่ะโค้ชไก่น้อยนะคะนะเราจะต้องเอาชนะใจตัวเองก่อน ชนะใจในการเรียนรู้ในการลงมือทำและที่สำคัญคือเราต้องรู้จักที่จะรอด้วยไม่ใช่ว่าทำวันสองวันแล้วจะสำเร็จจริงไหมนะเพราะฉะนั้นเนาะวันนี้เนาะไม่ต้องไปเขาเรียกอะไรอ่ะอย่าไปคิดที่จะแบบว่าอยากเด่นอยากดัง หรือว่าเฮ้ยฉันต้องเป็นที่หนึ่งไม่ใช่นะวันนี้เราแค่รู้ว่าเรามีเป้าหมายอะไรนะแล้วเราเนี่ย ไม่รู้อะไรก็เรียนรู้ทำอะไรไม่เป็นก็พัฒนานั่นต่างหากคือสิ่งที่เราเนี่ยชนะแล้วเนาะเราชนะเลยเขาเรียกอะไรเพราะอะไรชนะความขี้เกียจของตัวเองนะ <laughs> ชนะความขี้เกียจของตัวเองชนะแบบเขาเรียกบางคนน่ะเขาเรียกอะไรนะ พอเจออุปสรรคอ่ะจะท้อง่ายถอยง่ายหมดแรงง่ายหมดพลัง นะคนแบบนี้ต้องเติมพลังงานตัวเองให้เยอะๆทำยังไงไปฟังข้อความดีๆไปฟังบทความดีๆไปฟังคนที่เขามีพลังนะและที่สำคัญคือคุณต้องพูดให้กำลังใจตัวเองด้วย <laughs> สวัสดีค่ะโค้ชทิพย์อาทิตย์นี้ไม่เข้าห้องย่อยนะคะเจอกันอาทิตย์หน้า อยู่ห้องย่อยกับทิพย์เหรอคะ <laughs> จำไม่ได้นะโอเคนะคะ ไม่เป็นไรอะไรนะอะไรเกิดขึ้นดีเสมอนะคะนะ นะโอเคนะคะเพราะฉะนั้นเนาะอย่าเอาชนะใครนะคะไม่ต้องว่าเฮ้ยทุกสิ่งที่เราพยายามทำอยู่เนี่ยต้องการอยากจะเอาชนะคนอื่นไม่ใช่รู้แค่ว่าวันนี้เรามีเป้าหมายอะไรให้กับชีวิตแล้วลุกขึ้นมาทำให้ดีที่สุดนะคะเนาะหมั่นฝึกฝนตัวเองกลัวอะไรรีบทำสิ่งนั้นให้ไวนะรีบทำสิ่งนั้นให้ไวเลยนะเข้ามาในโลกออนไลน์เอาเรียนรู้เกี่ยวกับออนไลน์เอาเรียนรู้เกี่ยวกับธุรกิจที่เราทำเอาเฮ้ยวันนี้ต้องไลฟ์สดโอเคออกมาไลฟ์สดเลยอย่า อย่าปล่อยไว้ให้มันนาน เพราะถ้าเกิดมันเนิ่นนานเมื่อไหร่ความกลัวจะขยายระยะเวลามากขึ้นนะ จะทำให้คุณไม่ลุกขึ้นมาทำอะไรเลย สุดท้ายคือคุณจะถอยไปเอง แต่ถ้าวันนี้กลัวอะไรให้รีบทำ เพราะทิพย์เป็นคนหนึ่งเหมือนกันที่ทิพย์ก็ทำแบบนั้นเนาะ จัดเต็มเลยวันแรกเปิดเพลงเต้นเลยค่ะนะ ลูกกระตงลูกกระตาไม่ปิดเลย เอาให้มันจบทีเดียว เอาให้มันกลัว เอาให้มันสั่น เอาให้มันจบทีเดียวนะ เพราะทิพย์ชอบพูดกับตัวเองว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ผ่านไป คุณเขาเรียกนะ คนเราเนาะมันต้องมีคำพูดบางคำที่แบบพูดแล้วให้เรารู้สึกว่า เหมือนแบบเขาเรียกอะไรทำให้เราหลุดจากจุดที่เรากลัวจากจุดที่เราไม่กล้า บางคนก็ชอบพูดว่าอะไรนะ ช่างแม่งมันปล่อยมันไปอย่างเงี้ยทิพย์ก็จะชอบพูดว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป เพราะทุกคนมันต้องมีครั้งแรกอยู่แล้วเนาะเวลาลุกขึ้นมาทำอะไร เพราะฉะนั้นนะเนี่ยแหละสิ่งที่จะทำให้คุณเนี่ยลงมือทำได้คือคุณเนี่ยแหละต้องชนะใจตัวเองให้ได้นะคะ เมื่อคุณชนะครั้งแรกได้นะครั้งต่อไปคุณจะทำโดยไม่มีข้อแม้ เพราะคุณรู้แล้วว่าวันนี้จุดมุ่งหมายของคุณคืออะไรเนาะเพราะฉะนั้นเนาะไม่ต้องไปมองคนอื่นมองที่ตัวเราล้วนๆอย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใคร วันนี้คนอื่นเขาเก่งเพราะเขามีชั่วโมงบินมากกว่าเรา คนอื่นเขาพูดเก่งกว่าเราโอเคเขาลงมือทำบ่อยๆ แต่ถ้าวันนี้เราเป็นคนเริ่มนะเราเป็นคนเริ่มคือเราต้องทำในแง่มุมของเราที่สำคัญที่บอกทุกครั้งเลย เวลาทำอะไรต้องทำด้วยความสุขสนุกสนานเบิกบานนะเหมือนกันเวลาที่ทิพย์มาเนี่ยทำไมทิพย์จะต้องมาเต้นด้วยเพราะทิพย์กำลังสร้างอารมณ์ความสนุกให้กับตัวเองเมื่อเราใช้อารมณ์แห่งความสุขสนุกสนานเบิกบานเฮฮาแบบนี้นำหน้ามันจะทำให้เราเนี่ยทำทุกอย่างและประสบความสำเร็จนะคะ ใช่ค่ะเนาะบางครั้งเนาะเขาเรียกอะไรสภาพทางร่างกายบางทีปวดหัวไม่สบายทะเลาะกับเพื่อนทะเลาะกับพี่ทะเลาะกับแฟนนะถามว่าทิพย์มีไหมไออาการแบบนี้มีค่ะแต่วันนี้เราแค่รู้ว่าเฮ้ยวันนี้การที่เราจะให้คนอื่นมองเห็นภาพเราถูกไหมเราต้องแบบว่าเขาเรียกอะไรเราจะต้องแบบสะกดไอ้สิ่งเหล่านั้นน่ะ ถามว่าทิพย์ทำยังไงก็เปิดเพลงเลยค่ะเปิดเพลงเต้นก่อนค่ะสร้างอารมณ์แห่งความสุขค่ะนะแล้วทิพย์ก็ออกมาแบ่งปัน ทุกๆครั้งที่ออกมาเนี่ยเราจะต้องให้คนอื่นเห็นเขาเรียกอะไรรับพลังงานดีๆจากเราที่สำคัญคือการที่เราหยุดอารมณ์แบบนั้นได้คือเรากำลังหยุดคลื่นลบๆจริงไหมคะนะเพราะฉะนั้นเนาะไอ้สิ่งเหล่านี้มันเขาเรียกอะไรมันต้องไปพร้อมๆกันนะมันต้องไปพร้อมๆกันทิพย์เชื่อว่าหลายๆคนนะก็จะมีช่วงเวลาแบบนี้ทุกคนมีหมดค่ะทุกคนมีปัญหาค่ะแต่แค่วันนี้คุณน่ะเอาปัญหานำหน้าไหมนะเอาปัญหานำหน้าหรือว่าคุณน่ะเอาความสุขนำหน้ากันแน่วันนี้นะคะคุณต้องตอบตัวเองให้ได้เนาะแล้วก็คือเลือกนะแล้วก็เลือกสิ่งที่มันดีๆให้แก่ตัวเองถ้าวันนี้รู้ว่าเอาปัญหานำหน้า ต้องคิดแล้วค่ะว่าปัญหาที่คุณเผชิญอยู่เนี้ย มันเป็นปัญหาแบบไหนนะปัญหามันมีทั้งปัญหาแท้ปัญหาเทียมนะปัญหาแท้คือแก้ไขอะไรไม่ได้เราก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับมันแต่ถ้าเป็นปัญหาเทียมคุณต้องแก้แล้วค่ะว่าไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นไอ้ที่เป็นปัญหาเทียมเนี้ย คุณสร้างมันเองขึ้นไหมคุณคิดไปก่อนหรือเปล่านี่แหละคือสิ่งที่คุณต้องหาเหตุผลให้กับตัวเองได้เมื่อคุณหาให้กับตัวเองได้นะคะแล้วคุณจะเริ่มตัดสิ่งเหล่านี้ไปนะคะนะเพราะฉะนั้นนะวันนี้เนาะการชนะอะไรมันก็แบบเขาเรียกอะไรไม่ยิ่งใหญ่เท่ากับชนะใจตัวเองแล้วเมื่อเราชนะใจตัวเองได้เวลาเราลุกขึ้นมาทำอะไรเราจะเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จได้การประสบความสำเร็จนะคะคุณอย่าไปมองว่าเฮ้ยวันนี้ฉันต้องมีบ้านหลังใหญ่ๆต้องมีรถต้องมีเงินฝากไม่ใช่ วันนี้แค่คุณลุกขึ้นมาสามารถไลฟ์สดได้ จากต้นจนจบไม่ว่าจะ5นาที10นาที15นาทีคุณคือคนชนะแล้วเนาะความสำเร็จนะเนี่ยมันคือ1ความสำเร็จคือก้าวแรกที่คุณสามารถที่จะเอาชนะใจตัวเองชนะความกลัวแล้วลุกขึ้นมาทำได้นะคะเพราะฉะนั้นเนาะความสำเร็จเนาะมันมีหลายเลเวลนะคะอย่าไปมองที่ภาพความสำเร็จใหญ่แต่เราจงเก็บนะคะสิ่งเล็กสิ่งน้อยในแต่ละวันในแต่ละวินาทีที่เราทำแล้วสะสมมานะเอาสะสมมาเรื่อยๆแล้วมันจะทำให้คุณมีพลังในด้านดีที่จะเดินต่อไปนะคะนะโอเคอันนี้ทิพย์เชื่อว่าสิ่งที่ทิพย์เอามาแบ่งปันนี้นะคะอาจจะเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะและถ้าใครเห็นว่ามันมีประโยชน์เนาะช่วยทิพย์แชร์ออกไปเพราะอะไรคะเพราะว่าเวลาเราให้กำลังใจใครเนาะแล้วมันอาจจะเขาเรียกอะไรนะ ถ้ามันไปโดนหรือไปเจอกับคนที่เขาเนี่ยกำลังท้ออ่ะคนที่เขากำลังรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตมันย่ำแย่เวลาที่เราส่งเรื่องราวดีๆส่งพลังงานดีๆมันอาจจะทำให้ใครเขาอ่ะมีชีวิตที่มันดีนะแล้วมันจะส่งผลให้เราเนี่ยได้เรื่องราวดีๆกลับมาด้วยนะคะเพราะวันนี้เนาะการให้นะยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งห่วงยิ่งโหดถ้าคุณจะเป็นคนหนึ่งที่ เขาเรียกอะไรนะมีแต่ความดีอ่ะหลั่งไหลเข้ามาเราต้องเป็นคนหนึ่งที่ ขยันให้ขยันให้นะคะให้โดยไม่ต้องหวังผลด้วยนะหลายๆคนนะคะตกเขาเรียกอะไรเหมือนตกหลุมอะประเภทแบบทำไมไลฟ์สดน่ะไม่เห็นมีใครอ่ะเข้ามาดูฉันเลยทำไมไลฟ์สดน่ะไม่เห็นมีใครที่จะแบบว่าเอ้ยติดต่อฉันกลับมาเลยทำไมไลฟ์สดทีนึงไม่เห็นมีคนแบบเขาเรียกอะไรคนดูมันน้อยจังเลยทำไมคนอื่นเขาเป็นร้อยเขาเป็นพัน อันเนี้ยคือคุณหวังผลนะคะเพราะฉะนั้นมันจะไม่เกิดผลให้คิดง่ายๆทิปไปเจออาจารย์บัณฑิตมาท่านพูดไว้ว่าให้เวลาเราไลฟ์สดออกมาให้อะไร ใครจะดูหรือมาย้อนหลังไม่สนใจคิดไว้อย่างเดียวว่าเราทำบุญ จริงนะคิดง่ายๆแค่นี้ว่าเราทำบุญถ้าเกิดว่าเขามาดูตอนนี้เขาขอบคุณเราตอนนี้เราก็รับบุญตอนนี้ถ้าเขากลับมาดูย้อนหลังเขาขอบคุณเราย้อนหลังแสดงว่าเราก็รับบุญย้อนหลังแค่นั้นเองนะอย่าคิดเยอะนะคะโอเคอันนี้เป็นสิ่งดีๆที่ทิพย์ตั้งใจเอามาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันนะคะนะมาด้วยความเขาเรียกอะไรข้อคิดเล็กๆน้อยๆแล้วก็รอยยิ้มและความสุขที่เอามาฝากกับเพื่อนๆทุกวันและทิพย์ก็หวังว่าเพื่อนๆจะรับพลังงานเหล่านี้ไปจากทิพย์นะคะแล้วโอกาสหน้าทิพย์จะเอาสิ่งดีๆเอามาแบ่งปันกันอีกสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ